สวัสดีค่ะมาพบกับ sodachic Chic Channel อีกเช่นเคยนะคะวัน วันนี้นะคะตามชื่อคลิปโอ้ยทุกคน <laughs> ลุงลังชุดมาก ตามชื่อคลิปเลยนะคะทุกคนวันนี้โซจะมา create ลุคนางวันทองนะคะ ตอนนี้เป็นกระแสมาก คือละครเรื่องนี้เป็นละครที่สะท้อนถึงเรื่องแบบ ความรักผู้หญิงผู้ชายนะคะ ซึ่งในยุคก่อนเนี่ยผู้หญิงจะต้องมีผัวเดียว ผู้ชายจะมีเมียกี่คนก็ได้ แต่สำหรับยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าผู้ชายมีเมียหลายเมียเนี่ย เป็นเรื่องนะคะ เป็นเรื่องนะคะ ดิฉันก็ไม่ยอมนะคะ เออ แล้วนางวันทองเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นผู้หญิงยุคเนี้ย เออ นางแค่เกิดผิดยุคเท่านั้นเองนะคะ นางไม่ยอมที่จะแบบอยากให้แฟนมีมีเมียหลายคนอะไรประมาณนี้นะ แล้วนางก็นะ ไปดูกันไม่ spoil ดีกว่า ใครยังไม่ได้ดูไปดูเลยนะ เออ สนุกมากทุกคน วันนี้โซก็เลยแบบอยากจะมา create ลุคนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่มือใหม่สามารถดูจบแล้วแต่งตามได้เลยนะคะ แต่งง่ายมากๆ ง่ายจริงๆ ยกเว้นการใส่ชุด ทุกคนชุดใส่ยากมาก ถ้าใครจะไปเช่าชุดนะ โซแนะนำให้ไปเช่าชุดไทยแบบที่มันใส่แบบสำเร็จดีกว่านะคะ ชุดนี้คือแบบเรา ได้ไอเดียจากลุคนี้ เออ แล้วเราก็แบบเห็นชุดนางแบบ เฮ้ย น่าใส่ น่าใส่มาก สวยมากก็เลยจัดมาเลยไปเช่ามานะคะ ร้านเช่าเขาบอกเลยว่าหนู หนูจะใส่ได้ไหม เพราะมันต้อง มันต้องมีคนช่วยใส่นะ แต่ดิฉันไม่มีคนช่วย <laughs> โอเคก็เนี่ย งูปลาปลาได้ประมาณนี้นะคะ ไหนจะแบบ ผ้าทงผ้าถุงอีก พับมั่วๆไปเลยอะทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวเราไปดู how to ลุคนี้กันเลยดีกว่านะคะ ก่อนไปดูกดไลค์ให้ด้วยนะ กดกับกดหัวใจ <laughs> รัวแล้วรัวแล้วสมองไปละ ไปก่อนละค่ะ ไปไหน <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะทุกคนหลังจากที่เราลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโซจะมาขอฉีดน้ำแร่นิดนึง คือบอกเลยว่าลุคเนี้ยตั้งใจมาก ตั้งใจมาก เพราะว่าดิฉันลงทุนแบบไปเช่าชุดมาเลย <laughs> ทุกคนต้องให้คะแนนความตั้งใจอันนี้ด้วยนะ โซจะมาลงคอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะทุกคน ก่อนลงคอนซีลเลอร์นะคะ โซจะมากบรอยใต้ตานิดนึงนะคะ ลุคนี้เนี่ยคือแต่งเบาๆนะคะ เพราะว่า คุณใหม่ดาวิกาหรือแม่วันทองของเราเนี่ยเขาไม่ได้แต่งจัดจ้านอะไรมากนะคะสำหรับลุคที่โซเอามาเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็ลง corrector เสร็จแล้ว มาต่อกันที่คอนซีลเลอร์เลยนะคะ โซจะใช้เป็นของ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะ กดๆแบบนี้เลย พอมันแบบไอ้นี่แล้วเราก็พอนะ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รักใคร รองพื้นวันนี้นะคะ โซใช้เป็นของศรีจันทร์นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะครับผมเห็นไหมก็มีคนถามเยอะมากเว้ย เวลาที่โซถ่ายคลิปลงอะไรเงี้ย ก็จะชอบมีคนถามว่า เฮ้ย ใช้รองพื้นของอะไรแบบ รองพื้นตก
รองพื้นตก
ขวดมันหนาทุกคนมันไม่แตก แม่เจ้าเพิ่งซื้อมา อย่าเพิ่งแตกนะลูกสาว ดูดิ ดูความเป็นงานผิวดิ เงามาก คือแต่งหน้าเนี่ยไม่หนักใจ เดี๋ยวคอยดูนะ ไปหนักใจตอนใส่ชุด ตอนที่ไปลองชุดที่ร้านมา ใส่ยากมาก
ใส่ยากมาก
เจ้าของร้านเขายังแบบกังวลว่าเราจะใส่ได้ไหม มีคนช่วยใส่ไหม แล้วประเด็นคือดิฉันไม่มีคนช่วยใส่ไง จะทำยังไงทีนี้ ทุกคนจะได้ยินเสียงเคาะอะไรก็ไม่รู้นะ ข้างบ้านเขา ทำบ้านนะคะ อ่ะทุกคนงานผิวได้แล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มกันที่แต่งตาเลยดีกว่าเนาะ ยังไม่ลงแป้ง ขอเบรกใต้ตาด้วย แป้งไอ้นี้ก่อน แป้งฝุ่น กันเป็นแบบ Eye Panda นะ เราจะใช้สองพาเลตนี้ของทาร์ตนะคะ ซึ่งใช้ประจำมากๆเลยนะ คือเขาไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะลุคเนี้ยของคุณใหม่ คุณวันทอง โซจะลงเป็นเบรดนะคะ สีตา สีแรกจะเป็นสีนี้ น้ำตาลอ่อนๆ นี่นะคะ ทุกคนสีต่อมาโซจะใช้เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีทองทองนะคะ โซจะมาแต้มบริเวณหัวตานะคะ อันนี้เป็นดินสอนะคะ ดินสอเขียนขอบตา อันนี้ของ Urban Decay นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มทุกคน เราเขียนไว้เลย ขอบขอบเลยนะ ประมาณนี้เลยทุกคน บัสมาคาร่านะคะ นี้เป็นของ Helena Helena ดุ้งมาก ขนตาดุ้งมาก นี่ทุกคนอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่มือใหม่ต้องรู้นะ เวลาที่เราเขียนคิ้วแล้วต้องการคิ้วแบบคมๆนะคะ จะต้องใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยมาเก็บขอบคิ้วอีกรอบนึงหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะคะ โซก็จะใช้วิธีการจุดเอา เพราะว่าถ้าเกิดเราลากไปหมดเงี้ย บางทีมันอาจจะแบบเละได้นะคะ ทุกคนเราจะมากรีดอายกันนิดนึงนะคะ โซจะเติมแค่หางนิดเดียวเองนะ อ่าทุกคนอันเนี้ยคือ finish หน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวโซไปใส่ชุดก่อนแล้วเรามา finish
ฟินิช
กันอีกทีหนึ่ง <laughs> จะใส่รอดไหมวะกู Finish look เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนชุดแบบใส่ยากมาก เพราะว่ามันเป็นชุดแบบนุ่งสดนะคะ นี่ก็คือยังลุงลังอยู่ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะลองแต่งลุคนางวันทองนั่นเองนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง แล้วก็ตามโซในช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ไอ จี TikTok นะจ๊ะ ไปตามกันได้เลย วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย